คิดลบหรือมองโลกในแง่ร้าย ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยวันนี้เราจะต้องชิงชังใครเกลียดใครไม่ใช่ไม่ใช่คำว่าคิดลบมองโลกในแง่ร้ายมันมีหลายอย่าง อย่างเช่น กลัวจนเกินเหตุ อย่างเช่น ยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลย สมมติคุณตั้งใจ วันนี้ตั้งใจอยากจะมาสร้างตัวตน ตั้งใจอยากจะปั้นช่อง ปั้นเพจ อยากจะประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ อยากเป็นใครสักคนหนึ่งที่เป็นผลกระทบต่อคนจำนวนมาก อยากเป็นใครสักคนหนึ่งที่ทำยอดขายทำกำไรเติบโตสร้างธุรกิจได้โด่งดัง แต่สมมติวันนี้คุณยังไม่ได้เริ่มเลยนะ แต่คุณกลับคิดไปต่างๆ นานาเลย เฮ้ย แล้วถ้าฉันสร้างตัวตน ฉันเปิดเพจแล้ว ไม่มีคนติดตามล่ะ เฮ้ย แล้วถ้าฉันไลฟ์สด ไม่มีคนดูทำไงอะเฮ้ย ถ้าฉันนั่งอัดคลิปทั้งวัน ฉันนั่งตัดต่อคลิปเนี่ย แต่ถ้าฉันลงคลิปไปยอดวิวไม่เพิ่มอะนี่คือการคิดลบนะ นี่คือการมองโลกในแง่ร้ายนะ คุณปิดประตูตั้งแต่คุณยังไม่ก้าวขาออกจากบ้านเลย คุณขังตัวเองไว้อยู่ คุณล็อกตัวเองเอาไว้อยู่ เข้าใจตรงนี้ไหมคะ คือคำว่าคิดลบมองโลกในแง่ร้าย ไม่ได้จำเป็นเสมอไป ว่าจะต้องแบบด่าทอ ชีวิตตัวเอง พูดคำหยาบหรือพูดคำสบถออกมา ไม่ได้หมายความว่าเป็นอย่างนั้น แต่มันเป็นการดักทางตัวเองอะ่ะ มันเป็นการปิดกั้นตัวเอง หรือเป็นการหล่อหลอมตัวเองด้วยความกลัว หรือวิตกกังวลไปก่อนเหตุการณ์จะเกิด อันนี้สุดยอดมากๆเลยนะ ให้มองบวกขาดหรือใครจะด่าจะว่าเราถ้าสมมติว่าเราจะเป็นคนคิดบวก เราจะมองโลกในแง่ดี ก็จะมีบางคนบอกว่า ในโลกของความเป็นจริงอะ่ะ มันไม่มีหรอกแหมคนเราอะ่ะ อย่ามาหลอกตัวเอง อย่ามาโลกสวยเอาแต่โลกของฉันสวยมากอะ่ะ ฉันเที่ยวอยู่ในทุ่งคาโนล่าลาเวนเดอร์ ฉันมีความสุขกับการคิดในด้านดีในชีวิตฉัน พิมพ์ประโยคนี้นะ ฉันมีความสุขกับการคิดในด้านดีกับชีวิต